แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ผมช่วงเวลานี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณวุฒิกร พิจรบุญนะครับปลัดเทศบาลตำบลเกาะคานะครับ เป็นผู้ที่ได้รับ มอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเรียนเชิญบนเวทีนะครับ และก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณจันฉายสุภากาวีนะครับ นายกสมาคมอสมประจำจังหวัดลำปางนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรองอันดับหนึ่งนะครับ ผมเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
หมูเด้งวะ <laughs> มารอด เสร็จหมูเด้งเลย เสร็จหมูเด้ง
และรายชื่อที่ผมจะประกาศนะครับ เป็นรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ในการประกวดเต้นบาสโลปนะครับ ในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลตำบล เกาะคานะครับ และที่ผู้มอบรางวัลก็คือท่าน
ผู้ที่ ได้รับรางวัล ชนะเลิศในการประกวดเต้นบาสโลปโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลตำบลเกาะคา กาดหลังลานดนตรีในสวนได้แก่ที
หมูเด้ง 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 หมูเด้ง
ได้แก่ทีม
หมูเด้ง หมูเด้ง
ขอเสียงกองเชียร์หมูเด้งหน่อย ขอเสียงกองเชียร์ชมรมรักสุขภาพลำปางหลวงหน่อย
ขอแพ้กันนะครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เต้นบอสโลปโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลตำบลเกาะคาได้แก่ทีม
หมูเด้ง
หมูเด้ง
เรียนเชิญรับรางวัลนะครับกับ
บอกแล้ว
คุณวุฒิกรพิจรบุญนะครับปลัดเทศบาลนะครับ
ตามคาด ตามคาดหมายครับหมูเด้ง หมูเด้งชนะแม่เด้ง ชนะแม่หมูเด้งตามคาดหมาย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมท่านที่กำลังมานะครับอาจจะไม่ได้เห็นว่าทีมหมูเด้งลีลาเป็นจะใดครับ หลังจากจบแล้วนะครับ เราจะให้ทีมหมูเด้งได้มีการเต้นโชว์อีกสักหนึ่งรอบ